Spoil นิดนึงทำมาตะเลียน
แขนเหรอ
เคยเคยทำไหม
ไม่
ยิงยิงขนน้องสาวเคยทำไหม
<laughs> วันนี้เราจะหลอกพี่เมย์นะครับผมไปกอยโหมนกอยโหมนก็คือโกน ผมไม่อยากจะพูดนะครับก็ไปดูกันเลยครับทุกคน
ไม่ต้องกลัว
เขาไม่กลัวเขาเขินพี่ วันนี้พี่เมย์จะกลับไปเป็นเด็กนะครับเพื่อนๆนะโอ้ยดูดูสิเดือนนี้
อาฟงอยากกินด้วยเหรอ
ดูดไปดูดไปเดี๋ยวอูจะพาพี่เมย์ไปเที่ยวพาพาไปทำทุกอย่างเลยแล้วก็พาพี่เมย์เนี่ยแปลงโฉมเป็นเด็กด้วยนี่เอ้ยเย้เย้เย้กันเย้เย้เย้กินนมก็จะจับสองมือเดี๋ยวมันหกลูกเออเดี๋ยวรอพี่เมย์โตขึ้นกว่านี้ก่อนนะครับให้พอแบบว่าเดินห้างได้แล้วเดี๋ยวจะออกไปเดินห้างกันนะครับวันนี้นะเออเดี๋ยวป๊าป๊าพาไปนะลูกนะมาน้องเมย์โอเคให้น้องเมย์กินนมก่อนแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องเข้านอนแล้วอาบน้ำนะครับแล้วเดี๋ยวต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมด้วยหรือเปล่านะโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปที่ห้างกันไปกัน
อะไรเนี่ย
จะกินอะไรวันนี้หนูอ่ะ
ไม่อยากกินสเต็ก
แต่แต่พี่ไม่อยากกินสเต็กหนูไม่ต้องกินหรอก
เอา
นะ เดี๋ยวพี่พาไปกินข้าวแป๊บนึงแล้วตามมา อร่อยมากนะครับวันนี้คอร์สที่เราจะมาเปลี่ยนพี่เมย์เป็นเด็กคอร์สแรกก็คือเดี๋ยวก็จะพาไปเลเซอร์
ฮะ
ตัดหัว
ไม่
เฮ้ย
นะครับผมตอนเด็กๆเนี่ยตามอวัยวะต่างๆหรือตรงขาหรือตรงแขนเนี่ยเราจะไม่มีขนนะเว้ยพอโตมามีไหม
ใช่ ขนขานี่โกงทุกวันเลยทุกคนเธอให้ดู
โอ้ร้านอาหารร้านอาหาร
คน
เอาขึ้นมาอย่างนี้ได้ยังไงเอาขึ้นมาอย่างนี้ไม่ได้นะ ใช้วิธีการโกนหรือว่าแว็ก
ใช่โกนทุกวันเลย
เราจะกำจัดรากเซลล์ของขนเลยให้ขนแบบว่ามันไม่งอกออกมาใหม่ได้อย่างแรกแล้วพี่เมย์แบบว่าจะเหมือนเด็กในสมัยก่อนเลยที่แบบไม่ต้องโกนขน
โอ้ยอยากทำได้สัญญานะ
เดี๋ยวเป็นเรื่องของเลเซอร์ก่อน สัญญาเลย
สัญญาก่อน
ได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นจากเลเซอร์กันก่อนเลยนะครับอย่างแรกนะฮะไปเดี๋ยวเรากินข้าวก่อน
ไปเลยได้ไหมไป
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยกินข้าวก่อน
ทุกคนครับเรามาทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับคือก่อนจะมาที่นี่เนี่ยผมได้มาซื้อคอร์สเรียบร้อยแล้วนะฮะเพื่อไม่ให้แผนพังเพราะว่าถ้าพี่เมย์รู้เนี่ยว่าเราหลอกมากอยโหมนนะครับพี่เมย์เนี่ยจะไม่ยอมมาแน่นอนเพราะงั้นผมซื้อคอร์สกอยโหมนแต่บอกพี่เมย์ว่ามาซื้อเลเซอร์และผมได้เตรียมกับพนักงานไปแล้วครับ โอ้ยแล้วมันลำบากแบบนี้ครับพี่นุ่มนิ่ม อันนี้เพื่อนซีผมเองนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปสแกนกับแป๊บนึงพี่เมย์ยื่นมือมา โอ้ยพี่เมย์อุณหภูมิเยอะกว่าวีวันนี้ผมพาน้องสาวผมมาทำเลเซอร์ Long Pulse เอ็น ดี แย ครับพี่นุ่มนิ่ม
ยินดีเลยค่ะ
มาเดี๋ยวอธิบายให้น้องผมฟังก่อนแป๊บนึงโปรแกรม
ได้
Long Pulse เอ็น ดี แย เนี่ยเป็นเลเซอร์ที่กำจัดขนได้โคตรดีนะไม่ใช่ดีธรรมดาเพราะว่าเลเซอร์เนี่ยจะส่งพลังงานไปยับยั้งทำลายการเกิดของรากเซลล์ของขนพี่เมย์เลยนะทำให้วงจรชีวิตขนพี่เมย์เนี่ยมันสั้นลงนะครับผมแล้วก็ขนที่มันเกิดใหม่มันจะหลุดออกพอหลุดออกเนี่ยก็แสดงว่าเลเซอร์ตัวนี้เนี่ยมันทำลายได้อย่างตรงจุดมากๆแล้วสมมุติว่าตรงบริเวณที่พี่เมย์ทำเลเซอร์ไปนะครับผมผิวนะครับผมมันจะเรียบเนียนขึ้นด้วยด้วยตัวเครื่องเลเซอร์ Long Pulse เอ็น ดี แย พี่นุ่มนิ่มรู้ไหมว่าเจ้าของเขาซื้อมาเท่าไหร่ตัวหนึ่ง
เครื่องของเรานะคะสองล้านห้าเลย
สองล้านห้าเหรอเฮ้ยซื้อได้ผมรู้มาว่าสองล้านคือถ้าเกิดคนบางคนเขาอาจจะเป็นห่วงนะครับผมว่าแบบเครื่องนี้ดีจริงหรือเปล่าคือได้รับอย.ด้วยได้รับอย.อะไรบ้างนะพี่นุ่มนิ่ม
ได้รับอย.นะคะจากของไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะจากสหรัฐอเมริกาเลย
เออ ใช่ฮะได้รับอย.จาก hiend ด้วยเอาผมด้วยไงผมมาทำไง
อ๋อ
สำหรับลูกค้าใหม่นะคะ สามารถ add ไลน์ add Facebook add ไอ จี นะคะสามารถขอรับสิทธิ์นะคะเลเซอร์รักแร้ฟรีได้หนึ่งครั้งนะคะ
ครับ อ่า อ่าก็คือเลเซอร์ได้หนึ่งครั้งฟรีๆเลย
ใช่เลเซอร์รักแร้
เอาง่ายๆเลเซอร์นะครับผมฟรีหนึ่งครั้งถ้าเครื่องนะครับผมมันไม่ดีจริงนะคือเขาจะมาเสียเวลาทางคลินิกเขาจะมาเสียเวลาเลเซอร์ให้เราฟรีทำไมหนึ่งครั้งถูกต้องไหมครับผมเราทำพื้นที่ตรงหนวดเนี่ยมันเป็นพื้นที่เล็กผมอนาคตผมจะทำพื้นที่ใหญ่ก็ได้ ไม่อยากจะโชว์บ่อยแล้ววะ โอเคพี่เมย์พร้อมแล้วนะครับผมที่จะทำการเลเซอร์นะครับพี่เมย์จะต้องทายาชาก่อนเราก็จะต้องออกไปจากห้อง
ทำผังต้องทำยาชาด้วยเหรอ
ต้องทำหนวดก็ต้องทำอะไรก็ต้องทำยาชาหมดเลยเดี๋ยวพี่จอยเดี๋ยวพี่จอยนะครับผมจะทำการลงยาชาให้อ่ะไม่รบกวนเดี๋ยวเอา
เอาเหรอ
แต่ตั้งกล้องไว้นะ
เดี๋ยวขอตั้งกล้องไว้ตรงนี้แล้วกัน สู้ไหม
ตื่นเต้น
ไม่เจ็บไม่เจ็บแป๊บเดียว สู้ๆนะ
สู้
สู้ๆโอเคอะโอเคเดี๋ยวไปรอข้างนอก
ๆได้
ได้
อะไรโคลาอะไร มันไม่เจ็บใช่ไหมคะพี่
ไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บเดี๋ยวแปะยาชาให้แต่วันนี้เราไม่ได้ยิงขาอย่างเดียวนะ
ได้ อ้าวทำไม
<laughs> เดี๋ยววันนี้เราเดี๋ยววันนี้เราต้องทำแบบอ่าทำ
แพ้เหรอ
Brazilian เซอร์ไพรส์นิดนึงทำ Brazilian
แขนเหรอ
เคยเคยทำไหม
ไม่
ยิงขนน้องสาวเคยทำไหม
คือเขาจะทำเลเซอร์ขาแต่ว่ามันต้องแวะแค่ครึ่งตัวมันมันต้องมันต้องลงยาชาครึ่งตัวพี่เมย์
ไม่ก็พี่เขาบอกว่าเลเซอร์ตรงนั้นน่ะ
ตรงไหนตรงไหนถามพี่เขาที่ตรงไหน
ตรงไหนพี่
ฟังไม่ผิด
ไม่เอาไม่
อย่าขัดขืนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มแปะยาชากันนะพร้อมไหม
กูหลอกมา
เซอร์ไพรส์นิดหน่อยเซอร์ไพรส์นิดนึง
โอ้ย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เขาไม่กลัวเขาเขินพี่
จะร้องไห้
เดี๋ยวเรามาแปะยาชากันนะ
ทำอยู่เหรอพี่เมย์
ฮะ
ทำอยู่เหรอ
พี่เขาแปะยาชา
อ่ะเดี๋ยวเต้นนอนงอขาให้นิดนึงนะนอนงอขาไว้
โอ้เสร็จแล้ว โอ้ย หลอกมาก่อนก็รู้ละ
อย่าไปตีบอกเขา
เออ
นี่นี่เขาแพง
เอา
มันจะออกฤทธิ์กี่นาทีนะครับ
สี่สิบค่ะ
ลุกได้ไหมครับ
จ้ะลุกได้ลุกได้
อ๋อโอเคลุกได้เดี๋ยวมันจะเกิดอาการอ่ะเขาเรียกว่าปรากฏการณ์จิ๋มชาที่ไม่เคยมีมาก่อนไม่รู้สึกว่าเคยมีจิ๋ม
เนาะ เออ
มันดีมันดีแค่โอ้ทุกอย่างมันจะดีเวลาพี่เมย์อาบน้ำปุ๊บพี่เมย์จะรู้สึกว่าตัวเองเยาว์วัยเหมือนแบบไม่มีขนคือมันจะเนียนกริบเลยพี่เมย์ใช่
ก็อูหลอกมา
หางพี่เมย์ยังแว็กได้กล้วยหมอนอ่ะมันไม่ได้ทำได้บ่อยๆเข้าใจไหม เดี๋ยวไปเลเซอร์ขนรอแป๊บหนึ่ง
โอ้ตัวเองคิวเลย
นั่งรอ คิวใหญ่ คือครั้งนี้จะเป็นการทำครั้งที่สามของผมครั้งที่สองเนี่ยคือมันเริ่มไม่ขึ้นแล้วครั้งที่สามนี่น่าจะแบบแทบไม่มีครั้งที่สี่นี่ผมว่าน่าจะไม่มีเลยคือที่ไหนเนี่ยดังเรื่องอะไรคลินิกไหนยังไงผมไม่รู้นะแต่ถ้าเกิดแบบเรื่องกำจัดขนนะครับเลเซอร์ขนนะที่กังนัมคลินิกโคตรเจ๋งมันจะมีเลเซอร์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า ไอ พี แอล มันจะเป็นเลเซอร์กำจัดขนได้เหมือนกันมันเป็นนวัตกรรมที่มาแรกๆผมเห็นหลายเคสแล้วเวลาไปเลเซอร์ด้วย ไอ พี แอล ซื้อเครื่องมาทำอยู่ที่บ้านก็ได้แต่ปัญหาที่ตามมาคือมันจะมีขนคุดคือทำเสร็จแล้วอ่ะมันเป็นขนคุดแล้วคราวนี้ปัญหาเราก็ต้องมาแก้ขนคุดอีกมันจะจ่ายเงินซับซ้อนนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้ Long Pulse เอ็น ดี เอ กำจัดขนได้อย่างล้ำลึกผิวมันเรียบเนียนเราก็ไม่จำเป็นต้องไปแก้เรื่องขนคุดอีกเลือกทำตัวที่มันดีไปเลยทีเดียวจบกว่า มีไฟฟ้ามา spark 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 ที่คาง ดูดูดูทีมงานเขามาลุมดูของพี่เมย์สิ ตอนแรกคนเดียวไม่พอเขาเรียกมาดูเลยแบบโอ้นี่ของดีของดี เขาเห็นกันเต็มเลยพี่เมย์เอาตายแล้วโอ้ my god แล้วเดี๋ยวอูจะเอากล้องเนี้ยตอนพี่เมย์ทางอ่ะอูจะไปวางไว้ตรงกลาง
เฮ้ยไม่ได้
นะครับ แล้วคนดูพอแล้วผมจะขึ้นรูปวิดีโอตรงข้างๆไว้ให้ เอาไปวางแป๊บนึง กำลังทำอะไรอยู่ความรู้สึก
พี่เขาเช็ดอยู่เช็ดยาชา
เช็ดอะไร เช็ดอะไรชาที่ไหน
ก็หัวเราะ
เฮ้ยไปจิกหัวทำไมล่ะ
คืน
พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วค่ะ
มันมันเจ็บไหมครับพี่จอย
เจ็บทนได้นิดเดียว
จะทนได้จะทนได้
อ๋อ
อย่าเก่งอย่าเก่งอย่าขมิบ
เย็น
อ๋อเย็นเหรอ
เออ
เย็นเย็นเย็น อะไร
เริ่มตอนนั้นเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
เอาเหรอ
เอา
ไม่เจ็บเหรอ
เห็นไหมไม่เจ็บเลย
แสดงว่าขนพี่เมย์ไม่หนามันเลยไม่ค่อยรู้สึกพอหลังเสร็จเนี้ยปุ๊บเวลาอาบน้ำอ่ะมันเนียนกริบอ่ะดีไหม
ดีเลย
รู้สึกเหมือนเด็กตอนแบบปหนึ่งปสองอ่ะ บอกแล้ววันนี้จะพามาย้อนวัยผมก็ไม่ได้โกหกอันนี้แบบทำจริงๆ
นึกว่าจะทำอย่างอื่นน่ะเออ
อันนี้แหละดีแล้วกอยโมน พี่เขาที่ถือผ้าเขาแอบมองพี่เมย์อยู่แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
เออ เจอแต่เธอไม่รู้
มันจะจี๊ดแล้วมันจะร้อนมันจะไหม้มันจะมีกลิ่นไหม้แล้วมันก็จะเย็น
กินไม่
อ่ะอิ่มไหม
จริงๆมันจะเป็นกลิ่นไหม้ขน
ไม่
มันก็ไหม้ไง
ไม่ไม่
ก็ไม่ไหม้เลย จิมิก็จะดำ
ไม่เอาพี่เลิกทำเลย
ออกไปแล้วมันจะโล่งดีใจไหมเอาจริงๆเลย
ดีใจก็ได้ มันฟินนะ
ฟินเหรอ
ใช่
เออ
มันก็ไม่น่ากลัว
กดเลย
ใครที่อยากแบบมาทำแบบพี่เมย์นะครับผมก็มาได้ที่กังนัมคลินิกนะครับผมทุกสาขาเลยนะครับก็ลองมาขอคำปรึกษาได้นะครับมีทั้งหมดตามนี้เลย แล้วก็ถ้าเกิดใครที่แบบอยากมาลองทำฟรีนะครับผมอย่างที่บอกไปนะครับ add ไปเลยครับที่แอดกังนัมคลินิกนะครับผมนะแค่นี้ก็ได้ทำฟรีแล้วหนึ่งครั้งนะครับทุกคนนะลองมาทำทั้งประเทศเลยนะครับก็ลอง add กันไปดูไป ไป
เอ
ก็ลุกสิ
นั่ง
อลุกไม่ได้
ทำไม
โอ้ยังถามอ่ะ
เนี่ยโอ้ย
เฮ้ย
โอเคหลังจากที่ทำรู้สึกยังไง
มันปิดๆตรงนั้นน่ะ
มันเป็นพิษได้ยังไงอูไม่ได้พามาทำรีเพย์กอยหมอนมันไม่ใช่กระชับนะ
ตึง
มันกระชับด้วย
มันไม่ใช่กระชับ กระชับได้ยังไงอ่ะวันนี้ก็เปลี่ยนพี่เมย์เป็นน้องเมย์เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะยังไงอ่ะจบคลิปยังไหม
หนักใช่ไหม
หนัก อ่ะฝากติดตามแฟนเพจอู๋จุน HI-END ด้วยนะครับผมนะจบคลิป
จ้า
หนัก สำหรับน้องๆ คนไหนที่ดูช่อง hiend ทางมือถือ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ